รักคนมีเจ้าของแล้วอยากตัดใจซะทำสิ่งนี้ ตอนนี้มีหลายคนที่ตัวเองเนี่ยไปรักคนคนหนึ่งแล้วเฮ้ยเขามีเจ้าของอ่ะจริงๆเนี่ยผมจะมักจะพูดเสมอนะว่าไม่ให้คุณอ่ะเข้าไปแย่งเขาหรอกเพราะว่าการที่คุณแย่งเนี่ยถ้าเกิดคุณได้เข้ามาไม่ใช่ว่าดีนะครับเพราะว่าวันหนึ่งคุณก็จะถูกผู้หญิงคนอื่นที่ทำเหมือนคุณแย่งไปได้ในเมื่อเขาเคยหนึ่งครั้งในการเลิกกับแฟนเพื่อจะไปมีคนใหม่นั่นหมายความว่าเขาก็จะมีโอกาสครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าครั้งที่ร้อยที่จะเลิกกับแฟนที่เขาคบอยู่แล้วไปมีคนใหม่อีกดังนั้นมันไม่โอเคแต่ถ้าเกิดคุณรักเขาจริงๆนะครับคุณก็ควรจะถอยห่างนั่นเป็นที่มาข้อที่หนึ่งครับ คุณควรจะถอยห่าง มันจะใช้ได้ทั้งสองกรณีนะครับกรณีแรกคือถ้าเกิดคุณรู้ว่าเฮ้ยฉันเผลอใจไปรักเขาแล้วแต่เขามีเจ้าของนะฉันอยากจะตัดใจคุณก็ใช้วิธีนี้ด้วยการถอยห่างเมื่อคุณถอยห่างเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะถูกผลักออกไปจากโลกของคุณ แล้วก็มีโอกาสที่ทำให้คุณเจอคนใหม่ๆที่ดีที่ไม่มีใครเข้ามาในชีวิตนะครับแต่ถ้าเกิดคุณยังไม่ยอมถอยห่างเนี่ยโลกของคุณก็จะไปอยู่ใกล้โลกของเขาเกินไปบางครั้งก็อยู่ในโลกของเขาจนคุณถอนตัวไม่ขึ้นคุณถูกแรงดึงดูดจากโลกของเขาดึงคุณไว้จนออกไปไหนไม่ได้แล้วสุดท้ายคุณอาจจะเจ็บช้ำก็ได้นะครับหรือว่าอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปว่าถึงคุณได้ใจเข้ามาคุณดึงเขามาอยู่ในโลกของคุณได้ก็จริงแต่วันหนึ่งเขาก็จะถูกดึงดูดไปหาโลกของคนอื่นผู้หญิงคนอื่นได้อีกเช่นเดียวกันและกรณีที่สองครับถ้าเกิดคุณคิดว่าเออฉันจะรอคนคนนี้ มันก็ไม่ผิดใช่ไหม เออแต่ว่าคุณก็ยังเปิดใจให้คนอื่นอยู่คุณก็ถอยออกมาอ่ะใช้วิธีการถอยออกมาเหมือนกันแต่ว่าฉันก็มองเขาห่างๆอย่างห่วงๆแล้วก็ไม่ค่อยคุยเยอะเข้าใจไหมครับถ้าเกิดคนคนนั้นวันหนึ่งเขาเลิกกับแฟนของเขาเองด้วยโดยที่ไม่เกี่ยวกับคุณไม่เกี่ยวกับใครเนี่ยมันเป็นการคบกันคนเรามันเกิดขึ้นได้นะครับคบกันไม่เข้าใจกันก็เลิกลากันไปมันก็ไม่ได้มีใครต่างคนต่างไม่มีใครคุณก็ยังไม่มีใครถ้าเกิดคุณมีก็แล้วไปแต่ถ้าเกิดคุณยังไม่มีเออมันก็เป็นโอกาสที่คุณค่อยเข้าไปคุยค่อยเข้าไปโลกของเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ดังนั้นถ้าเกิดอยากตัดใจจากคนมีเจ้าของจงทำหนึ่งสิ่งนี้ได้เลยครับ